สวัสดีค่ะทุกคน เป็นผู้หญิงอย่างเราเนี่ยก็ต้องดูแลตัวเองอยู่เสมอค่ะ ยิ่งผ่านเวลาไปนานๆนะ อายุของเราก็มากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะ มีปัญหาในส่วนของการปวดเข่าปวดข้อต่างๆ รวมไปถึงผิวพรรณของเราค่ะที่แบบเริ่มหมองคล้ำแล้วนะคะ วันนี้มินมีตัวช่วยดีๆมาแนะนำสาวๆกันค่ะสำหรับใครนะคะ ที่อยากที่จะฟื้นฟูตัวเองจากภายในสู่ภายนอกกันค่ะ นี่เลยค่ะเพื่อนตัวนี้นะคะ คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร LEGANO COLLAGEN ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเขาเป็นคอลลาเจนเปปไทด์จากปลาแซลมอนแท้ 100% เลยค่ะ จะช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างนะคะเนื้อเยื่อต่างๆ โดยเฉพาะระบบข้อต่างๆค่ะ ลดอาการปวดเข่าปวดข้อได้ดีมากๆเลยค่ะ
ตัวนี้นะคะเขามีส่วนผสมจากวิตามิน C วิตามิน E L-Glutathione และ Coenzyme Q10 ค่ะ ที่จะช่วยบำรุงผิวของเราเนี่ยให้นุ่มชุ่มชื้นขึ้นค่ะ ผิวของเราก็จะขาวกระจ่างใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติเลยค่ะ และตัวนี้นะเขายังช่วยลดริ้วรอย ชะลอวัย และกระชับทำให้ผิวของเราเนี่ยเต่งตึงดูอ่อนเยาว์อีกด้วยค่ะ มีส่วนผสมของผลไม้หลากหลายชนิดนะคะทำให้มีรสชาติที่อร่อยค่ะ รสชาติกลมกล่อมดื่มง่าย ไม่ต้องผสมเติมแต่งอะไรเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ กลิ่นไม่คาว มีอย.ปลอดภัย 100% ค่ะ สำหรับใครนะคะที่ต้องการดูแลตัวเองจากภายในสู่ภายนอกนะคะ มีแนะนำเป็น LEGANO COLLAGEN ตัวนี้เลยค่ะ